รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การนำโดยนายกสมบูรณ์ฟั่นสกุล วิสัยทัศน์ คุณภาพชีวิตมั่นคง ดำรงวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่บ้านผู้ป่วยที่ขอรับการสงเคราะห์ค่าพาหนะเดินทางไปรักษาพยาบาลและรับลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณหมู่ สิบสอง และหมู่ สิบสาม เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกเป็นประธานงานประเพณีทอดกฐินสามัคคีวัดโซกม่วงวนาราม สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประเพณีทอดกฐินวัดสันป่าตึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่บ้านผู้ป่วยหมู่ แปด ที่ขอรับการสงเคราะห์ค่าพาหนะเดินทางไปรักษาพยาบาล สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองช่างลงพื้นที่ซ่อมไฟกิ่งและลำโพงหอกระจายข่าว สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่รับลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหมู่ที่ หก สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำความสะอาดสถานที่เตรียมงานลอยกระทงโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานป้องกันดำเนินวางท่อระบายน้ำ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่บ้านผู้ป่วยที่ขอรับการสงเคราะห์ค่าพาหนะเดินทางไปรักษาพยาบาลและรับลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณหมู่ สิบเอ็ด สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมวางแผนเพื่อเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประเพณีทอดกฐินวัดท่าเดื่อ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการควบคุมดูแลการจัดระเบียบรถในงานกฐินวัดพิพัฒน์มงคล สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประเพณีทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดส่งน้ำอุปโภคให้แก่วัดรุกขมูลหมู่ที่ สิบเอ็ด สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเปิดพิธีพร้อมสนับสนุนงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด รับผู้ป่วยฉุกเฉิน นำส่งโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมตรวจดูสถานที่เพื่อวางแผนเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจ To be Number One สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่บ้านผู้ป่วยตำบลทุ่งเสลี่ยมหมู่ สาม หมู่ ห้า หมู่ หก หมู่ แปด และหมู่ สิบสอง ที่ขอรับการสงเคราะห์ค่าพาหนะเดินทางไปรักษาพยาบาล สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมแนวทางปฏิบัติการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผู้ป่วยหมู่ สาม และหมู่ สิบเอ็ด นำส่งโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมเพื่อติดตามโรคประจำเดือน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลการซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุหมู่ แปด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำส่งผู้ได้รับอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ณหมู่ สิบสาม ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงรายใหม่พร้อมมอบแพมเพิร์สแก่ผู้ป่วยณบ้านทุ่งเสลี่ยมหมู่ สาม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่ทำโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจตามถนนสายโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยคนพิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการล้างบริเวณรอบๆสำนักงานเพื่อทำให้ภูมิทัศน์ดูสะอาดสวยงาม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่ประเมินคัดกรองความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีทำบุญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เนื่องในโอกาสทำบุญเปิดให้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งเสลี่ยม ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองช่างลงพื้นที่ซ่อมไฟกิ่งหมู่ สิบเอ็ด บ้านเด่นรุกขมูล ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับผู้สูงอายุและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งเสลี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ายกที่ชื่อสมบูรณ์ คนทำงานมีความใกล้ชิด เป็นกันเองเหมือนดังญาติมิตร ฝากไว้สักนิดในอ้อมใจ คนทำงานและขอ